กลืนน้ำลายตามประมาณนั้น <laughs> วันนี้ขออวดมั่งแย่งกันต้องเข้าคิวกันซื้อครับ รู้สึกดูครับหมดไว <laughs> อร่อยครับ ใครที่ยังไม่ได้ทานนะครับ ก็หลายท่าน ผมเอาคืนแล้วนะหลายท่านที่มาทานอวดผมเนาะ วันนี้ผมเอาคืนหมดแล้วนะ <laughs> สะใจ <laughs> ขนาดกำลังดีนะฮะ ขนาดกำลังดี กรอบ กรอบอร่อยนะเนาะ เรากว่าจะได้กิน <laughs> แต่เราซื้อสำเร็จง่ายไม่คือให้เห็นได้ตลอดนะครับ ก็ ทุกคนคงรู้เนาะเป็นเมนูอะไรเอ่ย200 บาทอ่ะ อร่อยด้วย ถูกอร่อย อร่อยครับ ขออนุญาตทำคลิปยาว ทานอวดยั่วกับเลยอาหารว่างเมนูลดอ้วนกัน นะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ใครได้ทานแล้วก็มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุข สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดียามเย็นวันหยุดครับ มาทักทายกับทุกท่าน นะครับ วันนี้ก็มาชวนทาน 200 แกะให้เรียบร้อย บางครั้งเราซื้อเป็นลูกมานะ 400 500 นะ มีนิดเดียวเอง <laughs> แล้วก็เปลือกมันหนาเลยเขาแกะสดอ่ะ อร่อย เลือกได้ด้วย เราอยากชอบแบบไหนก็กรอบ มีความสุขมากครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ ท่านก็ ผ่านไปก็ได้ไม่เป็นไรครับ มีความสุขมากครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ ท่านก็ ผ่านไปก็ได้ไม่เป็นไรครับนะต้องขออภัยด้วย สำหรับคนที่ชอบก็คงจะถูกใจเนาะ แต่ผมก็ทานเผื่อทุกคนนะทานเผื่อทุกคน ของอร่อยชวนทานทุเรียนด้วยกันนะครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งขึ้นชื่อ อร่อย อร่อย <laughs> ของเมืองไทยนะครับ นะต้องขออภัยด้วย สำหรับคนที่ชอบก็คงจะถูกใจเนาะ แต่ผมก็ทานเผื่อทุกคนนะทานเผื่อทุกคน ของอร่อย ผมทานไปแล้ว2 อันในอันที่2 200 เองได้เยอะนะเนี่ยภูก็ใหญ่อยู่นะ ภูก็ใหญ่อยู่นะ ขนาดกำลังดีนะฮะ ขนาดกำลังดี กรอบ กรอบอร่อยเนาะ แล้วกว่าจะได้กิน <laughs> แต่เราซื้อสำเร็จง่าย ไม่ลองหามาทานนะครับ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ ผมซื้อมาก็ ไม่แพงนะ หลักร้อยเอง200 3 อันได้3 อันนะหลายท่านก็อย่าโกรธผมก็แล้วกันว่า ทำไมมาทานยั่วจังเลย ก็เป็นโอกาสนี้ <laughs> ช่วงนี้ทุเรียนเยอะครับ ต้องขออภัยหลายๆท่านนะครับ ที่ไม่ชอบทุเรียนเนาะต้องขออภัยด้วย แต่พอดีผมก็พอทานได้นะครับ ไม่ถึงกับชอบ อิ่ม อันนี้อร่อยกว่าเนาะ <laughs> ซื้อละปลามา50 บาท เดี๋ยวก็ค่อยเอาละปลามาอวดก็แล้วกันนะผมเห็นหลายท่านมาทางโอ้หิวมาก อยากทานแต่หาไม่มี บ้านผมมีร้านเดียวครับ หมดแล้ว ขายดีมาก นะไม่มีคนขายทุเรียน สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดียามเย็นวันหยุดครับ มาทักทายกับทุกท่าน นะครับ วันนี้ก็มาชวนทาน200 บาท อร่อยด้วย ถูกอร่อย ผมทานไปแล้ว2 อันในอันที่2 200เองได้เยอะนะเนี่ยภูก็ใหญ่อยู่นะ ภูก็ใหญ่อยู่นะ ดูเม็ดเขานิดเดียวครับเนี่ย คุ้มเนาะ200อ่ะ ทานจะไม่หมดเลย ซื้อลาบปลาไม่รู้จะได้กินไหมอิ่ม <laughs> อร่อยมาก เป็น ราชินีผลไม้ หรือเป็น สุดยอดของผลไม้ผมว่านะทุเรียนเนาะ อร่อยมากนะหลายท่านก็อย่าโกรธผมก็แล้วกันว่า ทำไมมาทานยั่วจังเลย ก็เป็นโอกาสนี้ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ทานนะครับ ก็ทานด้วยกัน อดไม่ไหว ทานด้วย มันอร่อยจริงๆนะครับ เนาะ อร่อย ครับทานเผื่อนะครับ อร่อยมากครับ มีแต่ความอิ่มเอิบอิ่มสุขอิ่มใจอิ่มทุกอย่างครับ รู้สึกว่าช่วงนี้กำลังเป็นกระแส นะครับเอาลง ในสื่อ อิ่ม อันนี้อร่อยกว่าเนาะ <laughs> ซื้อละปลามา50 บาท เดี๋ยวก็ค่อยเอาละปลามาอวดก็แล้วกันนะทานด้วยกัน อดไม่ไหว ทานด้วย มันอร่อยจริงๆนะครับ เนาะ หาเนาะ เรากว่าจะได้กิน <laughs> แต่เราซื้อสำเร็จง่ายไม่มีความสุขมากครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ ท่านก็ ผ่านไปก็ได้ไม่เป็นไรครับ มีความสุขมากครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ ท่านก็ ผ่านไปก็ได้ไม่เป็นไรครับก็เลยไม่มีใครแต่ร้านนี้ก็เป็นร้านมาตรฐาน เป็นคนในพื้นที่อยู่กับที่ครับเขาก็มีมาตรฐานในการเอาสินค้ามาขาย มันก็เลยมีลูกค้าตลอดครับคือให้เห็นได้ตลอดนะครับก็ ทุกคนคงรู้เนาะเป็นเมนูอะไรเอ่ย <laughs> กรอบมากๆก็มีแบบดิบเลยอ่ะ ไม่เละเลยหรือแบบเละเลยก็มีเขาก็จัดเกรดไว้ให้หมด ราคาก็ค่าเข้ากันไปไม่แพงครับ กลืนน้ำลายตามประมาณนั้น <laughs> วันนี้ขออวดมั่ง ผมคืนเลยเด้อ มาชวนทานทุเรียนด้วยกันนะครับก็เป็นอีกเมนูหนึ่งขึ้นชื่อ อร่อย อร่อย <laughs> ของเมืองไทยนะครับ ก็เลยไม่มีใครแต่ร้านนี้ก็เป็นร้านมาตรฐาน เป็นคนในพื้นที่อยู่กับที่ครับเขาก็มีมาตรฐานในการเอาสินค้ามาขาย มันก็เลยมีลูกค้าตลอดครับ อร่อยครับ ขออนุญาตทำคลิปยาว ทานอวดยั่วกับอะไรให้เห็นได้ตลอดนะครับก็ ทุกคนคงรู้เนาะเป็นเมนูอะไรเอ่ย <laughs> นะต้องขออภัยด้วย สำหรับคนที่ชอบก็คงจะถูกใจเนาะ แต่ผมก็ทานเผื่อทุกคนนะทานเผื่อทุกคน ของอร่อยหามาทานนะครับราคาไม่แพงเท่าไหร่ ผมซื้อมาก็ ไม่แพงนะ หลักร้อยเอง200 3 อันได้3 อันเนาะ เรากว่าจะได้กิน <laughs> แต่เราซื้อสำเร็จง่ายไม่กรอบมากๆก็มีแบบดิบเลยอ่ะ ไม่เละเลยหรือแบบเละเลยก็มีเขาก็จัดเกรดไว้ให้หมด ราคาก็ค่าเข้ากันไปไม่แพงครับ <laughs> อร่อยมาก ช่วงนี้ทุเรียนเยอะครับ ต้องขออภัยหลายๆท่านนะครับที่ไม่ชอบทุเรียนเนาะต้องขออภัยด้วย แต่พอดีผมก็พอทานได้นะครับไม่ถึงกับชอบ กรอบมากๆก็มีแบบดิบเลยอ่ะ ไม่เละเลยหรือแบบเละเลยก็มีเขาก็จัดเกรดไว้ให้หมด ราคาก็ค่าเข้ากันไปไม่แพงครับคือให้เห็นได้ตลอดนะครับก็ ทุกคนคงรู้เนาะเป็นเมนูอะไรเอ่ย <laughs> คือให้เห็นได้ตลอดนะครับก็ ทุกคนคงรู้เนาะเป็นเมนูอะไรเอ่ย <laughs> รสชาติอร่อยเพราะบางเจ้าเป็นรสเล่เอามาขายเนี่ยคือบางครั้งรสชาติไม่อร่อยครับมันจืด แต่คุณก็จะขายได้ครั้งเดียวครั้งต่อไปเขาไม่อุดหนุนอ่ะคุณก็ขายไม่ได้ ขนาดกำลังดีนะฮะ ขนาดกำลังดี กรอบ กรอบอร่อยแย่งกันต้องเข้าคิวกันซื้อครับ รู้สึกดูครับหมดไว <laughs> อร่อยครับ ทั้งตลาดก็ไม่มีนะฮะมีร้านเดียว ขายดีด้วย แล้วก็ทุเรียนเข้ามาในคุณภาพมาก คือมาตรฐานนะครับ คือหลายท่าน ผมเอาคืนแล้วนะ หลายท่านที่มาทานอวดผมเนาะ วันนี้ผมเอาคืนหมดแล้วนะ <laughs> สะใจ <laughs> หาเนาะ เรากว่าจะได้กิน <laughs> แต่เราซื้อสำเร็จง่ายไม่ชวนทานทุเรียนด้วยกันนะครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งขึ้นชื่อ อร่อย อร่อย <laughs> ของเมืองไทยนะครับหลายท่าน ผมเอาคืนแล้วนะ หลายท่านที่มาทานอวดผมเนาะ วันนี้ผมเอาคืนหมดแล้วนะ <laughs> สะใจ <laughs> นะ แต่เห็นเขาทานกัน แล้วก็ทานอวดบางครั้ง เราเห็นเนาะ อยากทานก็เลยไม่มีใคร แต่ร้านนี้ก็เป็นร้านมาตรฐาน เป็นคนในพื้นที่อยู่กับที่ครับ